สวัสดีครับ Foodwork สัปดาห์นี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้นะครับผมจะนำ2วัตถุดิบชั้นดีมาสร้างสรรค์เป็นเมนูจานใหม่ในแบบฉบับของ Foodwork กันครับ นั่นก็คือผักเชียงดาครับผักพื้นบ้านธรรมดาที่ไม่ธรรมดาของชาวบ้านที่นี่ครับและก็ยังมีข้าวแต๋นน้ำแตงโมนะครับขนมพื้นบ้านของชาวล้านนาเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาของชาวบ้านที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นนะครับมาดูกันครับว่าขนมหวานทานเล่นกับผักพื้นบ้านวันนี้นะครับผมจะเอามาประยุกต์เป็นเมนูอะไรแต่ตอนนี้ป้าเอื้องผู้สืบทอดการทำข้าวแต๋นน้ำแตงโมมากว่า10 ปีนะครับจะมาสอนผมทำข้าวแต๋นกันครับ ก่อนที่จะมาดูวิธีทำขอชิมก่อนเลยได้ไหม
ได้เลยเจ้า
น้ำแต้ๆหอมหอมแล้วก็กรอบแล้วตรงกลางเนี่ยกรอบหมดเลยบางครั้งเวลาเรากินข้าวแต๋นเราจะรู้สึกว่ามันอร่อยเฉพาะตรงที่มีน้ำตาลข้างหน้าแต่ว่าข้าวแต๋นน้ำแตงโมอ่ะเหมือนกับตัวข้าวที่เขาไปผสมกับน้ำแตงโมแล้วอ่ะมันทำให้มีรสชาติทั้งหมดเลยจริงๆแบบไม่ต้องมีน้ำตาลข้างหน้าเปล่าๆก็กินอร่อยเลยนะ
น้ำตาล เจ้าเจ้า เจ้า
พอจะเผยเคล็ดลับสักนิดสักนิดคือตั้งแต่ต้นจนจบได้ไหม
<laughs> อันนี้ไม่สักนิดแต่ยาว
ยาวเลยใช่ไหมนาสอนผมทำเลยนะ
ยาวเจ้า <laughs> ได้เจ้า
ไม่หวงนะไม่หวง
ไม่ห่วง
ผมเห็นแล้วอันนี้เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแช่1 คืนค่ะ
เอาข้าวเหนียวแช่น้ำ1 คืนแล้วไปนึ่งมาได้แบบนี้แล้วก็มาทิ้งไว้ให้เย็น
เจ้าไปนึ่งเจ้า ได้แบบนี้ แล้วก็เอาบะเต้าอ่ะเจ้า มาผ่า
เอาอะไรนะ
บะเต้าคือแตงโม
อ๋อมาเต้าคือแตง
บะเต้าคือแตงโม
เอาแตงโมมาผ่า
ก็ต้มน้ำอ้อยต้มกับน้ำแตงโมเจ้า
อ๋อเราเอาแตงโมมาปั่นได้น้ำแตงโมแล้วก็มาต้มรวมกับน้ำตาลอ้อย
ปั่นเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็ เจ้าน้ำตาลอ้อย
ก็จะได้เป็นแบบนี้ ทำไมข้าวแต๋นน้ำแตงโมของแม่แตงเนี่ยถึงขึ้นชื่อมากเลยครับ
อำเภอแม่แตงเนี่ยปลูกข้าวก็นักแล้วก็ปลูกปะเต้าตัวเองเจ้า
ต้องบอกว่าอำเภอแม่แตงเนี่ย
ไม่ปลูกข้าว
มีทั้งข้าวเหนียวคุณภาพดีแล้วก็แตงโมคุณภาพดีด้วยก็เลยคิดว่าจะเอามารวมกันเป็นข้าวแต๋นน้ำแตงโม
เจ้า เจ้า เจ้า
และสูตรนี้มีมานานอย่างสูตรข้าวแต๋นน้ำแตงโม
ได้เป็น 10รุ่นแม่ละค่ะ
อ๋อ รุ่นแม่แล้วก็สืบต่อกันมาเรื่อยๆจนแบบต้องบอกว่าเป็นของฝากที่มีชื่อเสียงของที่นี่เลยนะ
รุ่นแม่เจ้า เจ้า เจ้าเจ้า
อันนี้คือดูยังไงครับว่าได้ที่หรือยัง
อ๋อลองมันอืดๆแถมน้อยไง
อ๋อก็คือเหมือนเราทำข้าวเหนียวมูนนั่นแหละให้ดูดน้ำกะทิเข้าไปหมดอันนี้ก็ให้ดูดตัวน้ำแตงโมเนี่ยเข้าไปให้หมด
เจ้าเจ้า เจ้า เจ้าเจ้า เอาได้แล้วเจ้า
สังเกตว่าได้ที่ก็ดูประมาณเหมือนข้าวเหนียวมูนนี่แหละไม่แฉะไม่เป็นน้ำแล้วแต่ก็ไม่ได้แห้งจนแข็งนะเราก็จะมาใส่พิมพ์ แล้วเราจะรู้ความหนาได้ไงล่ะครับเรื่องว่าต้องเอาหนาเท่าไหร่
เอาแบบนี้นะ
เป็นก้อนละคำก้อนละคำว่างั้นอ๋อเอาส้นมือกด
เอา เนี่ย
อ๋อทำเป็นคำคำคำเพราะฉะนั้นมันก็คือต้องมาตรฐานจะอยู่ที่มือเรา
เจ้า
ต้องกะให้พอดี
เจ้าเอาไปตาก
แล้ว วางบนนี้เลย
วางบนนี้เลย
เขาเรียกอะไรนะ
แผง
แผงตากก็คือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเองคือมันต้องตากแบบให้เป็นแบบมีรูข้างล่างด้วยเพราะเวลาเราตากแล้วเราไม่ต้องกลับอะฮะ
เจ้า มันต้องกลับเลยเจ้า
อ๋อคือแห้งทั้งบนทั้งล่างเพราะมันสองด้าน
สองวันเจ้า
อ๋อต้องไปตากไว้2 วันอันนี้ผมลองทำบ้าง
เจ้า
แบ่งออกมาให้ประมาณว่าพอดีพอดีนะแล้วก็เอาพิมพ์เนี่ยมาล้อมไว้ก่อน
ล้อมไว้
แล้วก็กดลงไปเลย
กดลงไป
ปึ๊บ
ตากได้เลยค่ะ
ไม่ออกครับป้า
มือดันเลยค่ะเอานิ้วนี่ดัน
อ๋อต้องเอานิ้วดันแบบนี้
เจ้า
พอได้ไหมแบบนี้
ได้ค่ะนี่ยังไม่แย่งอาชีพป้าไปหมดละ
โอ้ ทำเป็นก็ดีใจแล้ว
รูปการ์ตูนก็ได้เนาะ
รูปการ์ตูนทำได้เลยรูปการ์ตูน
ได้ต้องมีพิมพ์
นะฮะ ทำรูปหัวเข่าได้เปล่า ผมทำได้เดี๋ยวผมทำเป็นรูปหัวเข่าให้ดูนี่ไงรูปหัวเข่า
หัวเข่า รูป
<laughs> อันนี้น่าจะพอนะครับเดี๋ยวผมยกไปตากไว้ตากไว้เลยแบบนี้2 วันไม่ต้องกลับด้านนะ
ไม่ต้องกลับ
พอตากไป2 วันก็จะเห็นว่าสีจะเปลี่ยนนะเป็นสีเข้มๆแบบนี้และวิธีสังเกตที่น่าที่สุดคือพอได้ที่ปุ๊บจะร่อนแล้วหลุดออกมาจากตะแกรงที่ใช้ตากเองเพราะว่าเวลาเราตากใหม่ๆแบบนี้นะครับมันจะดึงไม่ออกแต่พอนั่นพอได้ที่แล้วมันจะร่อนออกมาอย่างนี้เลยคุณผู้ชมอาจจะดูด้วยตาเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามันแข็งขนาดไหนนะคือถ้ากัดเข้าไปมีฟันหักอะตอนนี้
เจ้า
ก็คือถ้ามันแข็งขนาดนี้เอาไปทอดได้แล้ว
เจ้า
งั้นไปทอดกันเลยไหม
ได้
เพราะว่าอยากลองชิมแบบที่ยังไม่โรยน้ำตาลเหมือนกัน
ทอดใหม่ๆเจ้า
ใบเตยเอามาทำไม
ทอดให้มันหอมบ๊อบ
อ๋อให้น้ำมันหอมให้น้ำมันไม่มีกลิ่นหืนอ่ะโอเค โอ้แต่มันหอมขึ้นมาเลยอ่ะ
หน้าหอมอ่ะ
ได้กลิ่นหอมเลยอ่ะได้กลิ่นใบเตยเลย ต้องคนไหมตอนทอด
คนเจ้า
คนตรงนี้คือไล่อากาศอากาศจะเข้าไปช่วยทำให้ข้าวแตนของเราพองมากขึ้นใช่ไหมครับ
พองเจ้า
แต่คุณต้องไล่ให้ทั่วให้มันได้พลิกไปพลิกมาทุกอัน พอยัง
ก็เลย
โอ้โหอันนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องบอกว่ายากครับผมคนไม่ทั่วคือมันแป๊บเดียวมันแค่เสี้ยววินาทีข้าวแตนคุณจะไม่ได้สีตามที่ต้องการเนี่ยเห็นไหมว่าข้าวแตนด่างตอนที่คนตอนนี้ฮะอันนี้ยากอันนี้ต้องใช้ความชำนาญ
เจ้า ถ้าใจฮอตมาได้
ต้องใจเย็นๆคือมันแค่เสี้ยววินาทีพอสีมันได้ต้องรีบเอาขึ้นเลยนะ
ต้องใจเย็น เจ้า
ดูดิสีนี้เท่ากันหมดเลยอ่ะโหระหว่างที่ป้าเอื้องกำลังลำบากอยู่ผมขอสบายก่อน
เอาเลย
<laughs> ข้าวแตนเนี่ยกินมาเป็นหมื่นหมื่นชิ้นแล้วในชีวิตแต่นี่เป็นครั้งแรกที่กินร้อนๆจากเตาไม่เคยกินมาก่อนหักให้ดูความกรอบกันนิดนึงครับ โอ้โหมันกรอบแบบหักทีเดียวมันแตก3เสียงเลยอ่ะคือมันกรอบมากคุณผู้ชมไม่มีการอมน้ำมันเลย โอ้หอมมีกลิ่นแตงโมกลิ่นใบเตยด้วยไม่มีกลิ่นน้ำมันเลยเนาะ ถ้าคุณกินข้าวแตนคุณว่ามันกรอบอร่อยแล้วถ้าคุณกินข้าวแตนที่ร้อนๆแล้วทอดขึ้นมาใหม่ๆอ่ะมันกรอบกว่าที่คุณกินแบบที่เป็นห่อเนี่ย3 เท่าบวกไปได้เลยผมบอกได้เลยมันกรอบถึงเนื้อในเลยอ่ะอร่อยอ่ะเวลาร้อนๆอ่ะ ก็คือหลังจากเราทอดเสร็จแล้วเราก็จะมาหยอดใช่ไหมครับป้าเอื้องคือน้ำที่เอามาหยอดนี่ทำมาจากอะไรครับ
เจ้า น้ำอ้อยเจ้า
ก็คือเอาน้ำตาลอ้อยมาเคี่ยวกับน้ำเปล่านั่นแหละ
เจ้าเจ้า
ครับไม่ต้องปรุงอะไรเลย ก็จะได้เป็นน้ำเหนียวๆแบบนี้ แต่เวลาหยอดตอนนี้คุณผู้ชมที่เห็นอย่างนี้ ตอนนี้ยังร้อนอยู่ เพราะว่าเขาต้องหยอดตอนร้อน
ถ้ามัน
ถ้ามันเย็นปุ๊บมันจะแข็ง
เย็นมันแข็งตัว
อ๋อ นี่จริงๆก็หยอดเป็นรูปอะไรก็ได้นะใช่ไหม
อันนี้ออ่าง
อ๋ออ่าง
ของป้าเอื้อง
อ๋อป้าเอื้อง อ๋อนี่ทุกวันนี้ที่หยอดนี่คือหยอดเป็นออ่าง
อ้ออ่าง
เป็นชื่อป้าเอื้อง
เจ้า
เดี๋ยวขอลองทำบ้าง ตัวนี้ผมมาหยอดผมจะไปหยอดชื่อป้าเอื้องทำไม ผมก็หยอดชื่อผม
อะไรนะ
บอใบไม้บอใบไม้
ผลไม้
เบือก
เบือก
บุ๊ก
บุ๊ก
นี่ก็ไม่แก้ให้เลยแล้วจะเล่นยังไงเนี่ยแม่ ผมเบือกป้าต้องแก้สิป้าตามน้ำเลยสรุปแล้วผมชื่อเบือกไปเลยคราวนี้ เสร็จแล้วก็พักไว้จนเย็นนานไหมกว่าจะเย็น
ครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยววันนี้ผมอยากจะขอข้าวแตนแบบที่ยังไม่ต้องหยอดหน้าแบบนี้ไปทำเป็นเมนูของผมด้วย พอจะได้ไหมครับ
ได้เจ้า
ให้สักกี่อัน
แล้วแต่
แล้วแต่นะ
จ้า
สัก200
เจ้า
เอ้ยทำไมเสียงสั่น300ไหวไหม
<laughs>
<laughs> ขอบคุณป้าเอื้อแล้วก็สาวๆมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ้าขอบเจ้า
ถึงเวลาออกเดินทางเพื่อไปหาสุดยอดวัตถุดิบพื้นบ้านอย่างผักเชียงดากันแล้วครับ วันนี้นะครับพี่อ้อผู้เชี่ยวชาญการปลูกผักเชียงดาจะพาผมมารู้จักกับผักเชียงดาให้มากขึ้น เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันนะครับว่าจากผักพื้นบ้านริมรั้วธรรมดาธรรมดาทำไมมันถึงได้กลายเป็นผักที่ไม่ธรรมดาของชาวบ้านที่หมู่บ้านแห่งนี้ครับ อ๋อนี่เหรอที่เขาเรียกว่าผักเชียงดา
เจ้า นี่แหละค่ะ ผักเชียงดาต้นมันจะเป็นแบบนี้เจ้า
เฮ้ยผมเดินมาเจอต้นแบบนี้ผมก็ไม่คิดว่ามันกินได้หรอก
อ๋อ
อ่ะไหนๆมาถึงแล้วชิมก่อนเลยได้ไหม
ชิมได้เจ้า ชิมยอดมันค่ะ
กลิ่นเหมือนคล้ายๆพวกกะเพราหรืออะไรเหมือนกันนะกลิ่นมันจะฉุนขึ้นมานิดนึงมันคงเหมือนผักทั่วไปที่เราทานแต่ว่ามันมีแบบเหมือนอะไรซ่าๆหรืออะไรไม่รู้ติดลิ้นอยู่หน่อยๆอ่ะ
อือหือ
คือมันจะเป็นความหวานมันจะไม่ได้แบบว่าขมแล้วก็หวานเหมือนเรากินน้ำตาลนะมันจะเป็นรสชาติบางอย่างทำให้เหมือนมีน้ำลายอยู่ในปากผมว่าอย่างเงี้ยเวลาถ้าเกิดเราแบบเข้าป่าหรือเราไม่มีอะไรแล้วเราหิวน้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ากินนี้เข้าไปแล้วมันจะรู้สึกเหมือนมันทำให้ชุ่มคอเหมือนมันจะมีน้ำลายแบบออกมาตลอดเวลา
ชุ่มคอ อ่าฮะอาจจะไปเคลือบ
ใช่ไหม
ลิ้นเคลือบ
เป็น
คออะไรคะ
ผักที่แปลก ผักเชียงดานะครับจัดเป็นพืชสมุนไพรท้องถิ่นในป่าเขตร้อนของประเทศอินเดียครับเป็นไม้เลื้อยที่สามารถให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปีเลยครับผมมีสรรพคุณในการรักษาโรคเบาหวานและก็โรคอ้วนมายาวนานกว่า 2,000 ปีแล้วครับผมสำหรับในประเทศไทยนะครับมีการเพาะปลูกมากที่สุดบริเวณทางภาคเหนือของประเทศครับโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่นี่แหละครับ คุณผู้ชมดูความรู้ของเขาพอบอกว่ากินแล้วบำรุงนะ
รีบเลย
พี่อ้อเดี๋ยวผมช่วยเก็บดีกว่า
โอ้ ด้วยความยินดีเจ้า
พี่อ้อต้องแนะนำแล้วว่าวิธีเก็บต้องเก็บยังไงบ้าง
4-6 ใบจากยอดมันจะมีใช่ตัวนั้นน่าจะมีความอร่อยที่สุด
นั่นนะจากยอด
แล้วก็มีคุณประโยชน์มากที่สุด มาดูนะ
อันนี้เห็นยอดแล้วแล้วก็นับไป
แล้วก็นับไป 4 ใบก็คือ 2 คู่ นี่ 1 คู่ 2 คู่ อ้าว
อ๋อ
แล้วก็นี่ อันนี้ก็ใช้ได้
อ๋อมันจะมีน้ำยางขาวๆเหมือนยางมะม่วงนะแต่ว่าน้อยก่ว่ามันกัดเหมือนยางมะม่วงไหม
นี่จะมีน้ำยาง ขาวๆ ใช ใช่ บากัดค่ะอันนี้จะเป็นยางผักที่แบบมีฤทธิ์กัดอะไรอย่าง
อ๋อ แค่เราต้องใส่ถุงมือมันจะได้ไม่เลอะแค่นั้นนะ
ใช่เพราะว่ามันจะใช่
แล้วเวลาเก็บต้องไปเก็บตอนไหนครับ
เก็บตั้งแต่7 โมงเช้าค่ะจนถึงประมาณ9
ถึงกี่โมงครับ
โมงเจ้า
แล้วถ้าวันไหนตื่นสายครับ
ตื่นสายไม่จำเป็นต้องเก็บแล้วค่ะ <laughs> เพราะเก็บไม่ได้แล้วค่ะ
<laughs> ทำไมถึงสายๆทำไมเลย9 โมงแล้วมันเก็บไม่ได้
ตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยตัวยามันจะขึ้นมาจากรากแล้วก็มันจะมาสะสมที่ใบ
ตัวยา
ผักเชียงดาเนี่ยคนสมัยก่อนนะคะเปิ้นจะเอาทั้งใบแล้วก็ก้านรากตัวเนี่ยไปต้มน้ำแล้วก็เอามาฮื้อคนอาบเพื่อว่าฮื้ออันเจ็บป่วยร่างกายนะคะไปสวนไปนามาเนี่ยมันจะได้หายแล้วก็เอามากินปวด
แก้อาการปวดเมื่อย
ใช่แล้วก็อาจจะเป็นไข้รู้สึกว่าลุ่มๆเป็นไข้เป็นหวัดเจ้าก็เอาทั้งหมดเนี่ยค่ะทั้งอาบตัวทั้งกินตัว
เป็นไข้ตัวร้อน คือเหมือนกับช่วงเช้าๆเนี่ยเหมือนกับเราจะรู้ว่าแบบเหมือนกับพวกต้นไม้หรือใบไม้ดอกไม้เขาก็จะมารับแสงอาทิตย์
ถึงใบเจ้า เจ้าอย่างนั้นนะคะ
แต่ช่วงนี้ก็คือพวกที่ใบที่ยอดเนี่ยมันจะมีสารอาหารเยอะ
มีสารอาหารนักค่ะ
ผักเชียงดาเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีของผักภาคเหนือเลยครับ
เจ้าที่เป็นราชินีของผักน่ะทั้งรสชาติของความอร่อยนะคะแล้วก็มีตัวยาที่อยู่ในห้านโตยมันก็เลยขึ้นชื่อตัวนี้เนี่ยมันจะมีสารที่สำคัญอยู่ในนี้ตัวนะคะเป็นจะฮ้องว่าสาร
อืม อ๋อ ครับ
gymnemic acid ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็น สารเจ้ามันจะช่วยเรื่องของการลดเบาหวาน
Gymnemic acid
น้ำตาลในเลือดเนี่ยค่ะ
อ๋อลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วย
เจ้า
ผมดูเนี่ยอย่างพวกต้นที่มันไม่มีใบอะไรเงี้ยถ้ามองดีๆมันเหมือนพวกแบบตะโกดัดหรือบอนไซสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ
โอเคอันที่เห็นทั้งหมดนี่นะคะปัจจัยลักษณะธรรมชาติของผักเชียงดาเนอะหมู่เฮาเนี่ยเอามาปลูกเพื่อว่าจะเอาใบของมันไปทำชาขายลักษณะธรรมชาติของผักเชียงดาเนี่ยมันจะเป็นไม้เลื้อยบ้านตังเหนือเฮาเนี่ยนะคะฮู้จักผักเชียงดากันเกือบกู้บ้านเลยนะคะเพราะว่าเปิ้นจะปลูกไว้ตามหิมหัวเนาะ
ครับ อ่าฮะครับ ก่อนที่จะมาปลูกเนี่ยใช้เมล็ดมาเพาะใช้กิ่งมาปักชำหรือเขาทำกันยังไง
มันจะมีอยู่2แบบก็คือใช้เมล็ดแต่เมล็ดเนี่ยมันจะหายากมากเพราะฉะนั้นก็คือใครมีต้นอยู่ริมรั้วเราก็ไปปักแล้วก็มาปักชำไว้
ครับ อ่า ก็
รอให้มันออกอันห้าเสร็จแล้วก็เอามาปลูกสักประมาณ2อาทิตย์พอให้ใบมันออกเราก็มาตัดกิ่งโดยการเด็ดเอาใบมันออกแล้วก็อันตัดให้มันสั้นๆให้มันเป็นพุ่ม
และหลังจากนั้นกว่าจะเริ่มเก็บยอดอ่อนๆได้นี่ต้องรอนานไหม
ประมาณ6สัปดาห์
หนึ่งต้นเนี่ยถ้าปลูกแล้วเนี่ยอยู่กี่ปี
อยู่มากกว่า30ปี
โอ้มัน
อยู่เป็น50ปีก็อยู่ได้
คือลงทุนครั้งเดียวแล้วคุณเก็บผลผลิตไปได้50ปี
ใช่
แล้วเก็บได้ทุกวัน
เจ้าแม่นละค่ะ
ปัจจุบันนี้กิโลละเท่าไหร่แล้ว
เป็นใบนะคะใบ
ครับยอดอ่อนๆอย่างนี้นะ
ยอดอ่อนๆตรงนี้นะกิโลละ200
<laughs> ก่อนที่จะปลูกผักเชียงดานะครับพี่อ้อทำอะไรมาก่อน
ที่เป็นพนักงานอยู่ที่บริษัทที่กรุงเทพค่ะ
แล้วมันจับพลัดจับผลูอีท่าไหนเพราะว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะ
อ๋อ คืออย่างนี้แม่ปี้เริ่มต้นทำตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ปี 47 รวมกลุ่มกันกับเกษตรกรหลายๆคน
อ่าฮะ ตอนแรกที่คุณแม่ปลูกนี่ก็คือเหมือนกับปลูกในบ้านเป็น
ใช่ปลูกริมรั้วแล้วหลังจากที่เปิ้ลมารวมกลุ่มกันแล้วผลผลิตมันออกขึ้นมา
พี่อ้อก็เลยเห็นแล้วว่าคุณแม่เริ่มมีตังค์
ใช่เริ่มมีตังค์แล้วพี่ก็เลยมา
ก็เลยมาแย่งตังค์คุณแม่ใช้
<laughs> อ๋อ
ไม่ใช่ก็คือมาช่วยกัน
เจ้า
ตอนนั้นน่ะคือปลูกเสร็จแล้วเอาไปทำยังไงเอาไปขายหรือไปอะไรทำไมมันถึงทำให้มันมีรายได้แล้วเป็นสวนใหญ่โตขนาดนี้ได้อะ
เจ้า ค่ะปลูกแล้วเราก็เอามาทำชา
อ๋อคือเอาไปทำชาเนี่ยจะได้กำไรดีว่างั้น
เจ้า เจ้า เจ้า
เช้าๆแบบนี้นะนึกถึงไชโป๊ผัดไข่นะ
อ๋อ
วันนี้จะได้กินไหมเชียงดาผัดไข่
ได้กินแน่นอนเจ้า ผักเชียงดาผัดไข่ <chuckles>
เอ้ยแล้วมีอะไรแถมอีกไหม
ปี้มีเมนูเด็ดเจ้า
เด็ดเลย
ปลาแอปแต่อันนี้เราจะเพิ่มรสชาติของแอปปลาให้มันล้ำขึ้นก็คือใส่ผักเชียงดาเข้าไปเจ้า
อ่ะอ๋อ ใส่ผักชีดาเข้าไปด้วย
อันนี้แหละค่ะล้ำมากๆ
เฮ้ย เริ่มหิวแล้วครับพี่เราไปกินกันเลยไหม
เอางี้ก่อนจะไปกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยนะเจ้าปี้จะพาไปดูกรรมวิธีของการทำชาก่อนเนาะเอาก่อน
ครับ ไปดูวิธีรวยก่อนแล้วจะได้มีตังค์ไปกินข้าว
เจ้า เจ้าแม่นละค่ะ
ถูกต้องครับผมอันนี้เดี๋ยวผมก็สนใจครับ
โอเคเจ้า อันนี้เป็นห้องล้างหั่นค่ะ
ล้างหั่นเตรียมผักเชียงดานั่นเองเริ่มยังไงครับพี่อันนี้คือที่เราเก็บกันมาเมื่อกี้เลยนะสดๆครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ ที่เราเก็บมาใช่เมื่อเช้านี้นะคะ ตอนนี้เราก็เอามาล้างน้ำล้างน้ำ 3 ครั้งแค่ให้ดินมันออก
ล้างน้ำ ในน้ำต้องใส่อะไรไหมครับ
อ๋อไม่ต้องใส่เลยค่ะ ก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดาค่ะ
น้ำเปล่าธรรมดาเลย แล้วก็เอามาทำไงต่อ
ได้อย่างนี้แล้วพี่ก็จะมาคัดก่อนนะคะ คัดใบแล้วก็แยกตัวที่มันแก่ออกไปก่อน
เลือกยังไงว่าใบไหนถึงเรียกว่าแก่ใบไหนเรียกว่าอ่อนพี่ดูยังไง
อ๋อนี่ไงคะยอดนี้นะคะ จริงๆแล้วอันนี้มันใช้ได้อยู่ เพราะมันยังเป็นยอดที่ใบที่4ใบที่4ของนั่นอยู่
อ๋อ
แต่พอมันลงมาจนถึงใบที่7ที่8ละ
4ใบแรกไม่นับยอด
อือฮึ อืม
ใช้ได้
ค่ะใช่
ถ้าเกิน4ใบแรกจากยอดไม่เอานี่นะครับ1 2 3 4ใช้ได้ใบนี้ทิ้งครับไม่เอาแก่ไปแล้วใบแก่วันนี้ไปทิ้งเหรอครับ
อ๋อ ไม่ทิ้งค่ะ อันนี้เราจะเอาทำเป็นหมอนสมุนไพร เชียงดานี่เขามีกลิ่นช่วยให้หายหวัดหายเป็นโรคอะไรนะไมเกรน
หมายถึงมัน ยัดเข้าไปในหมอนแทนนุ่นแทนขนเป็ดอะไรที่เขานิยมกันอย่างเงี้ยนะ
ใช่ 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 ใช่อย่างนั้นเลย
โอ้ เด็ดเด็ดเด็ดใบมาเรียงเรียงกันเหมือนเวลาซอยใบมะกรูดเลยอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ก้านก็ทิ้งนะคะ
คราวนี้ก็ทำยังไงครับ
แล้วก็หั่นให้เป็นประมาณครึ่งนิ้วอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้
อ๋อไม่ใช่ซอยนะ
ไม่ใช่ซอยค่ะทำอย่างนี้
อ่ะครึ่งนิ้วนะครับ แค่หั่นก็ได้กลิ่นแล้วพี่
เล็งๆไว้เพื่อเอาไปตาก
ให้แยกๆก็คือทำอย่างเงี้ยจนเต็มถาดเลย
จนเต็มถาดแล้วเราก็ยกไปลงตาก
ยกไปตากตรงนู้นโอเคต้องไปตากนานไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง
ในห้องตากพลังงานแสงอาทิตย์ต้องมีอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับ
60 องศา
อันนี้นะครับที่ตากมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว5ชั่วโมงนะครับแล้วเราก็จะใส่ลงไปในเครื่องอันนี้เครื่องอะไรครับบอกก่อน
ค่ะ อันนี้เครื่องคั่วแล้วก็สับในตัวเลย อันนี้ก็ใช้
ผม
100 องศาเพื่อฆ่าเชื้อเป็นเวลา
ครับ
10 นาที
อ๋อ 100
ทั้งทำให้มันหอมมันจากใบใหญ่ๆนะคะทำให้มันเป็นเศษเล็กๆทำเพื่อจะบรรจุชาได้
อ๋อ เครื่องนี้คือทั้งหั่นทั้งปั่นทั้งอบในตัวเลยก็เหมือนกับกวนไปเลย
ทั้ง ใช่ อยู่ในตัวเดียวกัน ค่ะ
ผ่านไป10นาทีนะครับก็จะได้ออกมาเป็นผงเป็นป่นๆแบบที่เห็นแบบนี้เลย
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นก็จะไปเข้าเครื่องบรรจุแล้วครับพี่
ใช่ค่ะ
ก็คือใส่ผงชาไปที่ด้านบนเหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะ เครื่องนี้นะมันจะบรรจุได้ด้วยการควบคุมอุณหภูมินะคะ มันมีอุณหภูมิที่เห็นอยู่ก็คือ 140 องศากับ 130 องศา ตัวนี้เป็นตัวอุณหภูมิด้านบนที่มีเชือกอยู่ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิจะต้องสูงกว่า
ครับ
ในการปิดกระดาษค่ะ
คือจะปิดด้านบนด้านบนมันจะมีความหนามากกว่าเพราะจะเป็น 2 ทบถูกไหมแล้วก็มีเส้นด้าย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีซองทบแล้วก็จะมีเส้นด้ายอยู่ค่ะ
ข้างบนก็จะใช้ความร้อนที่
140 องศาค่ะ
140 เพื่อทำให้เยื่อกระดา
เยื่อกระดาษค่ะ
ษที่สามารถใช้ทำอาหารได้คือเป็นฟู้ดเกรดเนี่ย
ค่ะเป็นฟู้ดเกรด
ปิดกันสนิทพอดี และชาจากผักเชียงดาเนี่ยครับมีทั้งหมดกี่รสชาติครับ
2 รสชาติ
มีรสอะไรบ้างครับ
มีรสธรรมดารส original ใช่ไหมคะ original อีกอันนึงคือรสหวานเราจะผสมหญ้าหวานเข้าไปทำให้มันหวาน
original เลย original รสหวาน ทานแล้วหวานด้วยแต่ก็ดีต่อร่างกายเพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานนี่สามารถทานได้นะหญ้าหวาน
ค่ะหวานด้วย มีประโยชน์ด้วย ใช่ค่ะ ใช่
มีให้ชิมบ้างไหมครับ
อ๋อ มีแน่นอนค่ะ พี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
กลิ่นหอมครับกลิ่นเหมือนข้าวคั่วที่อยู่ในชาเขียวญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็มีความหอมของสมุนไพรครับ อ๋อถ้าใครชอบกินชาจีนเพราะว่าขมผมบอกได้เลยว่าชาจากใบเชียงดาเนี่ยมันมีความขมอยู่แต่ไม่ขมเท่าชาจีนแต่ว่ามันจะมีกลิ่นหอมๆและสดชื่นครับต้องบอกเป็นรสเบาๆคุณจะจิบได้เรื่อยๆเลยปกติเวลาเราทานชาเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้ท้องผูกแต่เขาบอกว่าถ้าเป็นชาจากใบเชียงดาเนี่ยกลับช่วยระบายนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เขาจะช่วยระบาย
ครับ
เรื่องของลำไส้ด้วยนะคะ
สรรพคุณของมันล่ะ
เขาจะช่วยเรื่องของลดน้ำตาลในเลือด
คนที่เป็นเบาหวานนี่ดีเลย
คนที่เป็นเบาหวานนี่ได้เลยค่ะ
ครับ
100% เลย แล้วก็เขาจะสร้างอินซูลินให้กับร่างกาย
อินซูลินก็คือคนที่เป็นเบาหวานก็ต้องฉีดอินซูลินนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
รู้จักกับผักเชียงดาไปพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ต้องขอไปเข้าครัวกับชาวบ้านที่นี่เพื่อทำเมนูจานอร่อยจากผักเชียงดากันสักหน่อยครับ ตอนนี้พี่อ้อขอไปพักก่อนให้น้องอังเป็นน้องสาวแท้ๆจะมาทำเมนูอะไรครับวันนี้
ค่ะ น้องสาวแท้ แอบปลาค่ะ
แอบปลา
ใส่เชียงดา
ใส่ผักเชียงดา วันนี้เราใช้ปลาอะไรครับ
ใช้ปลานิลค่ะ
อันนี้เป็นเหมือนเป็นเครื่องแกง
อันนี้เป็น ที่จะเอามาคลุกกับปลา
คลุกกับปลาซึ่งอันนี้ทำมาจากอะไรบ้างครับ
ค่ะ มีถั่วเน่ามีพริกแห้งหอมแดงแล้วก็กระเทียม
โอ้โหแล้วก็กระเทียมครับ
ตะไคร้
ขมิ้นด้วยแล้วก็น้ำพริกใส่ลงไปนะครับ
ขมิ้น เดี๋ยวต้องให้มันคลุกคลิกนิดนึงเราจะเพิ่มน้ำนิดหน่อย
อ๋อเอาน้ำนิดนึงน้ำนิดนึงใส่ลงไปอ๋อไม่งั้นมันจะเหมือนกับมันจะคลุกเคล้าไม่ทั่วใช่ไหม
ค่ะ
ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปนะครับใบมะกรูด 4-5 ใบ มะเขือเทศหน่อยนะครับมะเขือเทศสักประมาณลูก2ลูกแล้วก็ใบโหระพาด้วยอ่ะใส่ลงไปโอเคเพิ่งรู้นะว่าเขาต้องใส่ตัวมะเขือเทศกับใบอะไรลงไปอย่างนี้ด้วยตอนแรกผมคิดว่าแอบนึกว่าจะเอาแบบเครื่องเทศมาทาๆอย่างเงี้ย
ก็มีใบโหระพา อ๋ออันนี้ของคนเหนือต้องมีใส่มะเขือเทศใส่โหระพาอะไรเงี้ยเพิ่มกลิ่น
แสดงว่าเวลากินเนี่ยคือเขากินพวกผักพวกมะเขือเทศอะไรอย่างนี้ไปด้วยเลยโอ้เด็ดเด็ดแล้วเราก็จะมาเริ่มห่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ ใช่
เอาพวกมะเขือเทศพวกผักพวกนี้ใส่ไปด้วยนะ
ค่ะด้วย ค่ะ
แล้วผักเชียงดาใส่ไง
ผักเชียงดาใบสดเลยค่ะเราก็เลือกใบ
ก็อารมณ์เหมือนเวลาเรากินแบบห่อหมกใบยอห่อหมกกะหล่ำปีอะไรอย่างนั้นเลยใช่ไหม
โปะด้านหน้าเลย ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ยก็ใส่แบบโปะๆไปได้เยอะๆเลยดิโอ้โหแต่ก็ห่อเลยใช่ไหมครับ
จากนั้นก็ห่อเลย
และเมนูต่อไปนี่ก็บอกว่าเป็นเมนูที่คุณแม่ทำให้กินประจำเลยชื่อเมนูว่าอะไรนะครับ
ใช่อันนี้ใช่ ผักเชียงดาผัดไข่ค่ะ
ผักเชียงดาผัดไข่
บอกเคล็ดลับก่อนละกันเคล็ดลับก็คือผักเชียงดาเนี่ยต้องเอาไปลวกน้ำแป๊บหนึ่งก่อนลวกแค่ให้พอแบบเหมือนกับสะดุ้งเนี่ย
เคล็ดลับ อ่ะฮะ อ๋อ เอาไปลวกก่อนแล้วค่อยมาผัดเพื่ออะไรครับ
มันโดนความร้อนนิดนึงแล้วมันจะรสชาติดีขึ้น
ในนี้ใส่น้ำมันไว้แล้วนะครับ
ใส่กระเทียมเลยค่ะตามด้วยพริก
โอ้นี่ใช้พริกขี้หนูสวนด้วยคือในบ้านปลูกเองด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใส่ทั้งก้านเลยค่ะ
อ๋อใส่ทั้งก้านเลยใส่ทั้งก้านมันช่วยเรื่องอะไรครับ
ทำให้มีกลิ่นหอมอะค่ะ
อ๋อตามด้วย
นั้นก็ไข่เลย
ไข่กี่ฟองดีครับสำหรับจานนี้
2 ฟองค่ะ
เราก็ผัดไข่ไปจนเกือบสุกแล้วนะเฮ้ยอย่างที่บอกจริงพอใส่ก้านพริกลงไปแล้วมันหอมนะ
ค่ะมันหอมหอมกว่าปกติ
กลิ่นหอมมากเลยครับ
จากนั้นก็ผักเชียงดาเลย
ใส่ อ๋อแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำเลยเพราะในผักที่ไปลวกมันมีน้ำอยู่นะ
มันมีน้ำอยู่แล้วแล้วก็ปรุงรสด้วยเตรียมไว้ค่ะ
อันนี้ น้ำมันหอยน้ำมันหอย หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ พอนะครับ
ได้แล้วค่ะจริงๆผัดไม่นานผัดแป๊บเดียว
ปุ๊บ ครับเนี่ยเพราะว่าเอาไปลวกมาแล้วสีมันสดมากเลยเนาะ
ใช่
แอบของเราได้ที่หรือยังล่ะอ๋อนี่ก็ได้แล้วนะดูสิ ก็มาถึงเมนูผมบ้างครับแต่ว่าได้พี่อ้อมมาช่วยนะครับ
อ๋อเจ้ายินดีเจ้าค่ะ
ผมจะทำ อันแรกเป็นแกง
เจ้า
ชื่อว่าแกงแหนมผักเชียงดา
โอ้เอ๊
เคยได้ยินมาก่อนไหม
เป็นยังไงบ่เคยได้ยินเลย
คือสูตรแกงแหนมเนี่ยผมเคยทำพอขึ้นมาทางเหนือทั้งทีนะครับปกติแกงแหนมผมเนี่ยผมใช้กะปิ
อ่าฮะ
แต่พอมาทางเหนือต้องถั่วเน่าใช่ไหม
ใจใจ
ถั่วเน่าก็คล้ายๆกับเหมือนกับเป็นแทนกะปิได้
ใจแม่นละเจ้าค่ะ
ครับแล้วเราก็เอาไปย่างมาแล้วด้วย
ค่ะ
เราจะเริ่มจากทำเหมือนเป็นเครื่องแกงง่ายมากเลยครับพี่มีอาจจะช่วยตำด้วยกันนะ
ได้เลยค่ะ
หอมแดงสัก3หัวกระเทียม3แล้วก็พริกไทยนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะผมใส่ตะไคร้นิดนึงเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมๆในแกงของเราขอแค่ต้นเดียวพอแล้วตะไคร้ไม่ต้องเยอะแล้วก็หักถั่วเน่าใส่ลงไปเลย ครับตำเสร็จแล้วได้ที่ครับได้ที่แล้ว
พอได้ยังเอ่ย โอเค
เมื่อยใช่ไหมครับ
นิดหน่อย <laughs> แต่หิวมากกว่ากี่เม็ด
ผม เอาพริกสัก 4เม็ด4เม็ดคราวนี้เอาแบบพอแตกแล้วไม่ต้องละเอียด
อ่ะ ค่ะ
เอาทั้งหมดเนี้ยไปใส่ในน้ำซุปเป็นน้ำซุปไก่ธรรมดาเลยครับและแหนมหม้อของภาคเหนือนี่เขาแบบต่างกับแหนมที่ผมกินในภาคกลางยังไงฮะ
แหนมหม้อที่นี่ก็คือต้องเอาไป
เก็บไว้นานต้องเก็บไว้นาน
เก็บไว้ต้องนานหน่อยให้มันเปรี้ยวไม่อย่างนั้นเขาจะไม่เรียกว่าจิ้นส้มส้มทางเหนือเรียกว่าเปรี้ยว
อ๋อส้มหมายถึงเปรี้ยวเหมือนน้ำมะขามน้ำส้มอะไร
ใช่ใช่มันต้องเป็นมันส้ม
อันนี้มะเขือส้มคนทั่วไปก็อาจจะเรียกมะเขือเทศนั่นแหละแต่มะเขือส้มซึ่งมันก็จะเปรี้ยวกว่าพวกมะเขือเทศสีดาเพราะฉะนั้นแกงนี้พอมันมีแหนมปุ๊บมันจะมีรสชาติเปรี้ยวอ่อนๆ
อืมค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยจะเติมความเปรี้ยวให้ออกมาชัดเจนมากขึ้นด้วยการใช้มะเขือส้มเลย
อ๋อโอเค
เอาผักเชียงดาไปใส่ลงไปเลยแบบนี้ตอนน้ำเดือดๆนะครับแล้วก็รอให้เดือดแป๊บนึงเพราะว่าผักเชียงดาจะเป็นผักที่ถือว่าใบหนากว่าตำลึงหรืออะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็คนแป๊บเดียวแต่ถ้าเป็นผักพวกผักใบอ่อนบางทีเขาใส่แล้วเขาปิดไฟเลยแบบนี้เสร็จแล้วนะครับนี่
ค่ะใส่ลงไปเลย ปิดไฟเลย ค่ะ อืม เสร็จแล้ว
เดี๋ยวอีกเมนูนึงนะผมจะทำเป็นกึ่งๆของว่านพี่เคยทานข้าวตังหน้าตั้งไหม
อาเคย
พอผมกินข้าวแตนปุ๊บผมมีความรู้สึกว่ามันก็มีคล้ายความคล้ายข้าวตังนะแต่จุดเด่นของข้าวแตนคือมันมีความกรอบกว่าและในเนื้อข้าวมันมีรสชาติของน้ำแตงโมที่เขาปรุงไว้แล้วเพราะฉะนั้น
อือฮึใช่ อือฮึ อืมค่ะ
ผมก็จะเอาข้าวแตนเนี่ยนะครับ
อือฮึ
มาใช้แทนข้าวตังแล้ว
ค่ะ
ทำตัวน้ำพริก
อะฮะ
มาราดลงไปผมให้ชื่อเมนูนี้ว่าข้าวแตนน้ำพริกผักเชียงดา
โอ้
ที่เลือกเอาผักเชียงดามาทำเป็นน้ำพริกนะครับเพราะว่าพอชิมปุ๊บจุดเด่นของมันคือมันมีรสขมอ่อนๆและที่ผมบอกว่ารสขมอ่อนๆเวลากินกับอะไรที่มันรสจัดๆพี่รู้สึกไหมเวลาพี่ทานขมมาทานหวานหวานจะเด่นขึ้น
อืมๆ อา
พี่ทานขมทานเผ็ดเผ็ดก็จะเด่นขึ้นเพราะฉะนั้นความขมจริงๆมันทำให้ส่งเสริมทุกรสชาติเลย
อือฮึ อืม
ใส่ถั่วลงไปเลยครับอันนี้เป็นถั่วลิสงนะครับใส่อันนี้ครับน้ำพริกเผาประมาณ2ช้อนโต๊ะคุณผู้ชมแต่ก็เอาทุกอย่างมายีรวมกันเนี่ยเป็นน้ำพริกที่แบบง่ายมากๆได้แบบนี้
หน้าตาน่าทานมากเลย
แต่มันยังไม่เสร็จแค่นั้นครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีรสชาติเผ็ดผมเติมพริกขี้หนูลงไปแต่ว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ โอเค
ผมไม่เอาลงไปตำทำให้เวลาทานเข้าไปในเวลากัดไปโดนพริกมันก็จะเป็นรสอีกแบบหนึ่งมันจะไม่เหมือนกับการตำในน้ำพริกเหมือนเรากินพวกเมี่ยง
อือฮึ อ๋อจะปี
ครับเป็นชิ้นๆลงไปเลย
เป็นชิ้นเล็กๆอือฮึ
ใช่แล้วก็หอมเหมือนกันหอมก็มาหั่นให้เหมือนกันกินเมี่ยงอีกมะนาวผมทำความสะอาดเปลือกเรียบร้อยแล้วนะเวลาคุณทานเมี่ยงคุณจะกินมะนาวทั้งเปลือก ก็จะมาถึงวิธีจัดนะครับผมก็มีผักเชียงดาสดๆด้วยนะมาถึงที่ทั้งทีแต่ก็เอาตัวน้ำพริกของเรานี่แหละที่มีผักเชียงดาอยู่ด้วยเนี่ยแปะลงไปเลยตรงกลาง
ค่ะ
แค่นี้พี่ได้แบบว่าเหมือนเป็นเมนูที่เวลาแขกบ้านแขกเมืองมาหรือมีใครมาเยี่ยมเราเนี่ยเราทำแบบนี้ฝากได้
โอ้ เนาะ ใช่ๆ
สะใจ
อร่อยค่ะ
มีอะไรบ้าง
รสชาติแปลกดี
ทั้งความกรอบนะคะความหอมทุกอย่างที่อยู่ในเนี้ยรสชาติก็ออกมาแบบกลมกล่อมนะ
อ่ะฮะ จุดเด่นของมันคือข้าวแตนกรอบมันกรอบมากแล้วก็ตัวน้ำพริกเนี่ยถ้าเกิดเราใช้เป็นพริกเผามันจะเลี่ยนเกินไป
กรอบ ใช่
ที่มันได้รสชาติกลมกล่อมอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรผสมอยู่ครับพี่อ้อ
ก็มันมีเชียงดาค่ะ
ใช่และอย่างที่ผมบอกไงว่าพอมันมีผักขมๆอ่ะ
อืม
อือฮึ
มันทำให้รสชาติจัดจ้านมันเด่นมากขึ้น่รสขมมันจะดึงรสอื่น
ใช อืมอร่อย
คนเหนือเขากินกันเขาจะกินกับข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ต้องใช้ช้อนส้อมสิถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้มือใช่ไหมอ่ะผมขอต้อง
ปั้นเลยค่ะ
ปั้นนะแล้ว
ปั้น
ปั้นเลย
ก็จิ้มลงไปใช่ไหม
ใช่จับเลย
ค่ะ
อร่อยพอสุกแล้วไม่รู้สึกถึงความขมนะมันมีความมันมีความกรอบและมีความชุ่มฉ่ำแต่ผมชอบผักเชียงดาผัดแล้วมีกลิ่นเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นหอมๆเหมือนสมุนไพรอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้น
อือฮึ
พอเอามาผัดแล้วกลิ่นมันหอมจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
การที่น้องอังเลือกใช้ผักเชียงดาแบบสดมาทำ
ค่ะ
มันมีความขมอยู่นิดๆแต่ความขมเนี่ยมันผสมกับเครื่องเทศอะแล้วกับเนื้อปลาเนี่ยมันทำให้ยิ่งอร่อยมากขึ้นคือคุณผู้ชมเคยทานแบบสะเดาน้ำปลาหวานกับปลาดุกย่างไหมมันอารมณ์นั้นอะคือมันมีความขมนิดนิดนึงแต่มันทำให้เนื้อปลาเนี่ยมันเด่นแล้วก็เครื่องเทศมันเด่นขึ้นเลย
มันก็อร่อยขึ้นใช่ อย่างนั้นเลยใช่ไหม ค่ะ ใช่ อร่อยนะอืม
ปกติจะเคยกินแต่ผักเชียงดาใส่ปลาแห้งวันนี้เป็นแหนมรสชาติแปลกไปอีก
นะฮะ
อืมเนาะ
แบบนึง
เป็นไงครับชอบตรงไหนครับผม
ก็มันหอมอ่ะพี่ว่า
ผมอยากจะบอกเลยว่าตอนแรกที่ผมมาเจอเนี่ยคล้ายๆผักหวานแน่เลยจุดเด่นมันต้องอยู่ที่ความกรอบแต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วจุดเด่นของผักเชียงดาอยู่ที่กลิ่นครับอยู่ในแกงนี้มันกลิ่นหอมมันเป็นสมุนไพรอ่ะคือมันรู้สึกถึงความเป็นสมุนไพรแล้วมีความที่เป็นกลิ่นหอมแต่ว่าปกติพวกเครื่องเทศสมุนไพรต่างๆเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยกินหรือมันกินไม่อร่อยอย่างเช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยมันมาเคี้ยวไม่มันแต่อันเนี้ยมันเป็นสมุนไพรเคี้ยวมันคุณผู้ชมมันหอมแล้วมันเคี้ยวอร่อยเคี้ยวแล้วมันกรอบมันมีความหวานแล้วมันก็หอมทีเด็ดมากเลยครับต้องขอบคุณพี่อ้อกับน้องอังมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมมีแรงที่จะลุยต่อแล้วครับแต่ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผมตอนนี้ ต่อกันเลยดีกว่าฮะ
อ่ะค่ะเรามากิน
เราจะกินให้คุณผู้ชมอิจฉา
ค่ะ
วันนี้ได้มารู้จักกับผักเชียงดาครับผักที่ไม่ธรรมดาจริงๆจากพืชริมรั้วภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับพัฒนามาเป็นพืชเศรษฐกิจที่มากด้วยคุณประโยชน์มากมายนะครับคุณผู้ชมลองมองดูรอบๆตัวของคุณผู้ชมนะครับอาจจะมีผักริมรั้วที่เอามาทำอาหารอร่อยแล้วก็มากด้วยคุณประโยชน์แบบนี้อยู่ก็ได้นะครับวันนี้นะครับไม่ผิดหวังจริงครับที่เดินทางมาไกลแล้วก็ได้มาเจอกับผักเชียงดาแล้วก็บรรยากาศดีๆมิตรภาพดีๆที่นี่ครับผมวันนี้ผมกับน้องไข่ดาวต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไข่ดาวมาเร็ว มาเร็ว มาแล้วเร็ว ไปแล้วเร็ว ไปทางนี้แล้วเร็วเร็วไปแล้วจริง